สวัสดีครับ ผมแอมไทยวาเลสสาขาเทิงครับ วันนี้ได้เข้ามาสวนยางของแม่
ถอน
แม่ทอนครับผม บ้านอย่างครับแม่
บ้านตับเต่าหมู่สอง
ครับ เป็นได้ห้องครับตีว่าใจปุ๋ยโอทูเอเวอเรสต์ไปครับ
รู้สึกว่าน้ำยางจะไหลดีขึ้นหน้าจะนิ่มกรีดง่าย
ครับ ครับผม และอ่าก่อนก่อนตีว่าจะมาใจปุ๋ยโอทูเอเวอเรสต์นี่เป็นได้ห้องครับ
น้ำยางมันบ่ไข่ไหลเนาะ
ครับ
มันบ่บ่ไหลนักเต่าเฮาหลังเฮาใจนี่รู้สึกว่าจะดีขึ้นเนี่ย
อ๋อ ครับ และความประทับใจของที่ว่าแม่ใจปุ๋ยนี่ไปเป็นได้พ้องครับ
รู้สึกว่าประทับใจดี
ครับ น้ำยางไหล
ได้ยางไหลดี
ครับ อันนี้
อันนี้สองเมตรนะเจ้า
สองมีดนะครับผม นี่ยางสองมีดนะครับ
มียางสองเมตร
ครับผม อันนี้มากรีดให้ให้ดูเลยครับว่าน้ำยางไหล ครับผม ได้เกษตรกรท่านใดสนใจ ติดต่อที่ร้านปุ๋ยเวเลสสาขาเทิงร้านอยู่ที่บ้านป้องครับผม ข้างร้านสบายเฟอร์นิเจอร์ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หก สาม ห้า เจ็ด แปด แฮมเบอร์หนึ่งกะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ครับผม M M M เอเวอเรสต์ขอบคุณครับผม